งานนี้นะคะต้องยอมใจชาวเน็ตเขาจริงๆ ว่าช่างตาดีความจำเลิศแถมโยงเก่งเก่ง เหตุเกิดจากหลังละครให้รักพิพากษา EP ล่าสุดลงจอไป ก็บังเอิญโป๊ะเข้ากับชุดแดงแรงฤทธิ์ของทนายคามิเลียหรือสาวพิงกี้สาวิกาอย่างจัง และมีการเชื่อมโยงไปถึงภาพเก่าๆที่สาวพิงกี้เคยลงในอินสตาแกรมเป็นภาพถ่ายคู่กับพระเอกคู่จิ้นอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พร้อมแคปชั่นบอกคิดถึงเพื่อนเสมอ แต่งานนี้โฟกัสของชาวเน็ตไม่ได้อยู่ที่สาวพิงกี้นะจ๊ะ แต่อยู่ที่ทำไมชุดที่สาวพิงกี้ใส่ในวันนั้นมันคล้ายกับชุดที่ใส่เข้าฉากละครให้รักพิพากษาเป๊ะๆเลย งานนี้ก็คงเดาไม่ยากนะคะว่าพี่เวียร์ของเราน่าจะไปกองถ่ายละครให้รักพิพากษาเพื่อไปหาสาวเบลล่าราณีนางเอกละครแน่นอนเลย บอกได้เลยว่าคู่นี้เขาหวานและน่ารักกันอย่างสม่ำเสมอจริงๆจ้า